อย่างเนี้ยเป็นเงินได้พึงประเมินประเภทที่ 6 แต่
จะมาถ่ายวิดีโออะไรอีก
ถ้าสำนักงานกฎหมายนั้น รับจ้างเป็นสายสืบ
ไม่รู้จักเวล่ำเวลาเลยนะ
ตามดูสามีมีเมียน้อย
เห็นรถไหมเห็นรถไหม
อย่างนี้ไม่ใช่วิชาชีพกฎหมายนะครับ
ค่อยๆ
ไม่ใช่เงินได้พึงประเมินประเภทที่ 6 นะครับ กลุ่มต่อมาคือ
เนี่ยผักซื้อไหม
วิศวกรรม สถาปัตยกรรม
จะได้ไม่ต้องไปตลาด
นะครับก็ชัดเจนนะครับ การบัญชีการบัญชีศิลปกรรม
นะ หมดแล้วนะมีแค่นี้นะ
การบัญชีไม่ว่าจะเป็นการสอบบัญชีของ CPA ของ TA
ร้านซื้อ ตัวตัดก่อน
นะครับ หรือการรับจ้างวางระบบ
ร้านนี้ไหม
ร้านนี้จะมีของไหมเนี่ย
บัญชีพวกนี้ใช้หมดแต่ถ้ารับจ้างยื่นแบบสรรพากรไม่ใช่ประเภทที่
ใช่ร้านนี้ไหมอ่ะ
6 นะครับ เป็นหนึ่งสมองสองมือก็คือเงินได้พึงประเมินประเภทที่
ก็จอดดิ
2 ไป
ไม่เห็นจะมีของอะไรเลยโอ้
นะครับ
นี่กินร้าน
อันนี้คือกลุ่มของเงินได้พึงประเมินประเภทที่ 6 แต่เป็น 6 แล้วเนี่ย
น่ารำคาญจริงมึงจะทำอะไรมึงจะถ่ายวิดีโอมึงจะขับรถหรือมึงจะจอด
นะฮะ จะยกเว้นแวต
ทำเอาสักอย่างดิ
นะฮะจะมีเรื่องของการประกอบโรคศิลป์
อ่า ร้านเด็ดร้านเด็ด
นะครับ
หาดูร้าน
การว่าความ และการสอบบัญชีของ
ครับท่านท่านท่าน
CPA ของ TA เท่านั้นนะฮะ
ลงเลยท่าน
ที่จะยกเว้นแวตนั่นแปลว่าอะไร
ตัง
เอา
แปลว่าถ้าคุณทำสำนักงานบัญชี
เวียนหัวแล้วนะ แยกไปแยกมาอยู่นี่แหละ
คุณรับจัดทำบัญชี คุณรับวางแผนบัญชี
อืม
ซึ่งไม่ใช่การสอบบัญชีของ CPA ของ TA เสียแวตนะ
อืม
<laughs>